เขาจะรีบไป
ความเมตตา ขอความเมตตา ช่วยกันนมัสการพระสุธีวราภรณ์เจ้าคณะจังหวัดชัยนาทพระสังฆาธิการที่คนอย่างยิ่งนะคะ เนื่องจากในวันนี้ทางคณะสงฆ์จังหวัดชัยนาทนำโดยพระสุธีจะได้มีโอกาสแถลงข่าวกับสื่อมวลชนค่ะในวันนี้วัตถุประสงค์หลักการเหตุผลที่มาที่ไปของโครงการนี้จะเป็นอย่างไรจะ
แถลงข่าว มงคล นะและข่าวดีข่าวมงคล คือการคณะสงฆ์จังหวัดชัยนาทตกงานกันมากไม่มีใครจ้างงานเพราะว่าสถานการณ์ไวรัส เราก็ทราบกันอยู่ ดังนั้นคณะสงฆ์คือทุกข์ของพระด้วย นี่ก็เล็งเห็นอย่างนี้ก็เลยว่าวันวิสาขะเป็น จะได้สัก 5,000 ถุงตอนนี้ 1,000 กว่าแล้วหลวงพ่อ พฤษภาวันวิสาขะก็พร้อมกันที่วัดพระบรมธาตุนะก็จะมีทั้งหัวหน้าส่วนทั้งน่าจะ 3,000 ขึ้นนะหลวงพ่อนะ
ท่านเจ้าคุณคะนิดนึงว่า มีนอกจากข้าวสารแล้วน้ำแล้วมีอะไรเราคาดการณ์ว่าจะเป็น 5,000 คนเนี่ยเท่ากับ 5,000 ถุงเนี่ยเราจะแจกเป็นชุดพันพืชอาหารกระป๋อง
เจ้าก่อน ได้เจ้าก่อนใช่ใช่ใช่ ทั้งหมดเลยเจ้าก่อน คุณนะมีเหรียญ